สวัสดีครับทุกคน ในตอนนี้เรากำลังอยู่ในชุดคลิปที่เราจะมาวิเคราะห์เรื่องราวของซีรีส์ Good Doctor หมอใจพิเศษ หรือว่า Good Doctor เวอร์ชันไทยนั่นเองครับ เราจะมาวิเคราะห์ตัวละครของหมอโชนผู้ซึ่งเป็นออทิสติกกันนะครับเราจะมาวิเคราะห์กันว่าทำไมหมอโชนถึงมีพฤติกรรมแบบนี้ อะไรคือ mindset ที่ทำให้หมอโชนมีพฤติกรรมแบบนี้ และเขาคิดอย่างไรล่ะ อะไรล่ะที่ทำให้เขามีพฤติกรรมแบบนี้ ซึ่งเราก็จะมาวิเคราะห์ในมุมของเกี่ยวกับบุคคลที่เกี่ยวข้องกับออทิสติกกันเนาะว่าเอออะไรที่ทำให้เขาเป็นแบบนี้นะเราก็จะมาวิเคราะห์กันในเชิงลึกกันนะครับโอเคสำหรับคลิปนี้นะครับก็จะมาพูดถึงเรื่องราวเกี่ยวกับความลับกันครับนะความลับว่าจริงแล้วเนี่ยคนกลุ่มหมอโชนเนี่ยเก็บความลับเป็นไหมนะก็เดี๋ยวเราไปรับชมคลิปตัวอย่างกันนะครับซึ่งมันก็เป็นอะไรที่ฮาๆอยู่เหมือนกันเนาะแล้วก็ขอขอบคุณคลิปตัวอย่างจาก True ซี เจ และ True ไอ ดี ด้วยครับ
แล้วทำไมไอ้นิกถึงไปนั่งใกล้คนไข้ขนาดนั้นวะ
อืมเพราะว่าหมอนิกรักคุณชามครับ
เฮ้ย
จริงเหรอ
จริงครับ
แล้วจะพูดเบาทำไม
หมอนิกไม่ให้พูดดังครับ แล้วก็ ผมรู้แค่นี้ครับ
เดี๋ยวนี้ไอ้นิกมันมีความลับนะพี่
โอ้แล้วผมก็รู้แล้วครับ ว่าใครรักหมอพรีมครับ
ฮะ
เฮ้ย
ก็อาจารย์อาชวินไงครับ อาจารย์อาชวินชอบอยู่ใกล้หมอพรีมแล้วก็ชอบมองหน้าหมอพรีมบ่อยๆ
เฮ้ยโอน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ เอออาจารย์อาชวินไม่อยู่อะครับ น่าจะติดผ่าตัดอยู่ครับ
ไม่เป็นไรค่ะ เมย์รอได้ พอดีวินเขาบอกไปแล้ว
จากคลิปตัวอย่างเนี่ยเราจะเห็นได้ว่าหมอโชนได้มีการพูดเนาะว่าเออก็คือเรื่องราวเกี่ยวกับความสัมพันธ์เช่นหมอนิกเนี่ยรักคนไข้อะไรแบบนี้แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยก็เล่าหมดทุกอย่างเลยแบบนี้ใช่ไหมหรือว่าแม้กระทั่งเล่าเรื่องที่ว่า เออใครเนี่ยชอบหมอพิมพ์อะไรแบบนี้ใช่ไหมซึ่งเราก็จะรู้สึกว่าเหมือนกับหมอโชนรู้โลกรู้อะไรแบบนี้ก็คือแบบหมอโชนรู้อะไรปุ๊บโลกรู้หมดทุกอย่างเลยแบบนี้เฮ้ยจริงๆแล้วเนี่ยคนกลุ่มนี้แท้จริงแล้วเนี่ยเขาเก็บความลับเป็นไหมอะไรแบบนี้หรือว่าจริงๆแล้วคนกลุ่มนี้ รู้อะไรโลกรู้จริงๆอาจจะเป็นแบบนั้นจริงหรือเปล่าเดี๋ยวเราจะมาวิเคราะห์กันในคลิปนี้ครับว่าแท้จริงแล้วคนกลุ่มออทิสติกนั้นเก็บความลับเป็นไหมโอเคครับทีนี้มาถึงคำถามที่สำคัญเนาะของคลิปนี้ที่เราจะมาอธิบายกันนะก็คืออันที่จริงแล้วคนกลุ่มหมอโชน เก็บความลับเป็นไหมเนาะหมอโชนเป็นกลุ่มออทิสติกระดับอาการเล็กน้อยหรือเรียกว่า mild autism ครับนะหรือจะเรียกว่า high functioning autism ก็ได้คนกลุ่มนี้เนี่ยอาการจะใกล้เคียงคนปกติแต่ถึงยังไงก็ตามเขาก็ยังมีความผิดปกติจากออทิสติกอยู่ก็คือมีเรื่องของความไม่ยืดหยุ่นเรื่องของความผิดปกติด้านทักษะสังคมปฏิสัมพันธ์ทางสังคมแล้วก็ความผิดปกติเรื่องของการสื่อสารทางสังคมครับนะก็คือถึงแม้อาการมีเพียงแค่เล็กน้อยเขาก็ยังผิดปกติอยู่ดีนะทีนี้เนี่ยต้องอธิบายแบบนี้ครับว่าถ้าถามว่าคนกลุ่มนี้เนี่ยเก็บความลับเป็นไหมถ้าจะบอกว่าเก็บความลับไม่เป็นจริงหรือไม่จริง คนกลุ่มนี้ รู้อะไรโลกรู้จริงหรือไม่จริงผมก็ตอบว่าจริงแค่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่จริง ถ้าตอบแบบสั้นๆง่ายๆนะครับจะตอบแบบนั้นคำถามคือทำไมผมถึงพูดแบบนี้คำตอบก็คือ เพราะแท้ที่จริงแล้วคนกลุ่มนี้เขาเก็บความลับเป็นครับนะถ้ากลุ่มที่เป็นอาการเพียงแค่เล็กน้อยเนี่ยเก็บความลับเป็นครับแต่ปัญหาคือเขาไม่รู้ว่าเรื่องไหนเป็นความลับหรือว่าไม่เป็นความลับเขาไม่มีเซนส์ในการที่จะวินิจฉัยหรือว่าวิเคราะห์ด้วยตัวเองว่าเรื่องนี้เป็นความลับนะหรือว่าเรื่องนี้ไม่เป็นความลับหากไม่ได้บอกตรงๆว่าง่ายๆก็คือถ้าไม่มีใครพูดตรงๆไม่มีใครบอกว่าอันนี้คือความลับเรื่องนี้บอกกับใครได้บ้างเรื่องนี้คุยกับใครได้บ้างเรื่องนี้คือเรื่องส่วนตัวนะอะไรแบบนี้ถ้าไม่ได้กำกับเขาไม่ได้ใส่เรียกว่าไม่ได้เรียกว่าไม่ได้ระบุให้ชัดเจนอย่างอย่างตรงไปตรงมาเนี่ยเขาก็จะไม่รู้ครับนะมันเป็นเซนส์ทางสังคมอย่างหนึ่งที่เขาไม่มีทำให้เขาเนี่ยไม่สามารถคาดเดาหรือว่าเรียนรู้หรือว่า เรียกว่าไงอะรู้ด้วยตัวเองได้อะว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่เป็นความลับเรื่องนี้คุยกับใครได้บ้างเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ไม่ควรบอกใครหรือควรบอกใครอะไรแบบนี้เขาจะได้สามารถคาดเดาด้วยตัวเองได้นี่คือปัญหาอย่างหนึ่งของออทิสติกครับนะ อ่าเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเราระบุไปตรงๆเลยว่าเรื่องนี้บอกใครได้บ้างเรื่องนี้เราบอกใครไม่ได้ถ้าเราพูดตรงๆแบบนี้ไปเลยเนี่ยกำกับชัดๆไปเลยเนี่ยจบครับนะเขาก็สามารถรู้แล้วว่าเรื่องนี้เป็นความลับเรื่องนี้บอกใครได้บ้างบอกใครไม่ได้บ้างเนาะก็จะเป็นลักษณะอย่างนั้นทีนี้เนี่ย ทำไมเป็นอย่างนี้เออต้องอธิบายแบบนี้ครับว่า โดย mindset พื้นฐานของคนกลุ่มนี้เนี่ย จะเป็นคนที่ fact ตรงเนาะจะเป็นคนที่ค่อนข้างจะ fact เลยตรงกับทุกสิ่งทุกอย่างเพราะฉะนั้นเนี่ย mindset พื้นฐานของคนกลุ่มนี้คืออะไรรู้สิ่งนั้นต้องพูดได้เพราะว่าเขา fact ไงเขา fact จัดเนี่ยเออก็คือ เขารู้สึกความมี mindset ที่ว่าแบบเขารู้อะไรอะไรที่เป็นเรื่องจริงเรื่องนั้นก็คือเรื่องจริงเสมอนี่คือ mindset พื้นฐานของคนกลุ่มนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็จะไม่เข้าใจความละเอียดหรือว่าความลึกซึ้งของทักษะทางสังคมที่ว่า เออมันมีรายละเอียดของมันอยู่นะว่าเรื่องแบบนี้มันมีความเป็นส่วนตัวของระหว่างบุคคลอยู่เรื่องแบบนี้มันมีความเป็นแบบสนิทสนมความไว้ใจระหว่างบุคคลที่แต่ละคนเนี่ยแตกต่างกันออกไปอะไรแบบนี้หรือว่าเรื่องแบบนี้ <coughs> มันต้องเป็นไปตามสถานการณ์สถานการณ์แบบนี้ไม่เหมาะกับที่จะพูดเรื่องนี้สถานการณ์แบบนี้ถึงแม้ว่าเป็นเรื่องจริงแต่ไม่ควรจะพูดกับคนคนนี้อะไรแบบนี้เขาก็จะไม่เข้าใจเรื่องแบบนี้ครับนะเพราะฉะนั้นเนี่ยโดยพื้นฐาน mindset ของคนกลุ่มนี้เนี่ยก็คือ อะไรที่รู้สิ่งนั้นสามารถพูดได้เพราะมันเป็นเรื่องจริงนี่คือ mindset พื้นฐานของคนกลุ่มนี้แต่ถามว่าสามารถฝึกฝนกันได้ไหมฝึกฝนกันได้ครับโดยการที่ทำให้เขาเนี่ยเข้าใจเรื่องของสภาพแวดล้อมสถานการณ์มากยิ่งขึ้นเนาะให้เขาเนี่ยดูสภาพแวดล้อมสถานการณ์มากยิ่งขึ้นแล้วก็ให้เขาเนี่ยเข้าใจตรงนี้มากยิ่งขึ้นก็สามารถฝึกฝนกันได้ก็คือใช้ทักษะสังคมเข้ามาช่วยแหละครับนะก็จะทำให้เขาเนี่ยยืดหยุ่นมากขึ้นได้เช่นเดียวกันก็จะทำให้เขาเนี่ยสามารถเข้าใจเรื่องเกี่ยวกับการเก็บความลับเป็นได้มากยิ่งขึ้นครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยจากซีรีส์ Good Doctor ก็ถือว่าเป็นสิ่งหนึ่งที่ดีเพราะว่าตัวละครหมอโชนเนี่ยก็เป็นตัวหนึ่งที่เราจะได้เห็นเลยว่าแท้จริงแล้วเนี่ยเขาเก็บความลับเป็นไหมนะก็คือเราจะเห็นภาพอย่างชัดเจนเลยว่าเออออทิสติกเนี่ยเออก็คือจะมีปัญหาเรื่องเกี่ยวกับการเข้าใจเรื่องของความลับหรือความเป็นส่วนบุคคลระหว่างบุคคลอะไรแบบนี้ได้นะก็คือจริงๆแล้วเนี่ยคนอย่างหมอโชนเนี่ยถ้าเกิดว่าเราไม่เข้าใจเขาเราก็จะมองว่าเขาเป็นคนเก็บความลับไม่เป็นโชนรู้ โลกรู้นะครับอาจจะเป็นคนที่ปากรั่วแฉคนอื่นอะไรแบบนี้นะแต่ว่าในความเป็นจริงเนี่ยไม่ใช่นะครับก็คือเขาไม่รู้เขาไม่มีเซนส์ในการรู้ว่าเรื่องไหนควรเล่าแค่ไหนเรื่องไหนควรบอกใครแค่ไหนอะไรแบบนี้เนาะเพราะฉะนั้นวิธีในการอยู่กับออทิสติกว่าเรื่องไหนที่เป็นความลับเนี่ยง่ายมากเลยครับก็คือพูดกับเขาตรงๆไปเลยว่าเรื่องนี้บอกใครได้บ้างเรื่องนี้บอกใครไม่ได้เรื่องนี้พูดกับใครได้บ้างเรื่องนี้พูดกับใครไม่ได้เพราะว่าเขาจะอ่านตามสถานการณ์นะครับคือคนปกติเนี่ยอาจจะรู้ว่าเรื่องนี้เป็นความลับจากอะไรเช่นเรื่องแบบนี้มันก็น่าจะน่าจะรู้ด้วยตัวเองได้อะนะมันไม่น่าจะต้องมีใครมาบอกเขาก็รู้กันว่าเป็นความลับนะอะไรแบบนี้คือคนปกติเนี่ยจะรู้สึกได้เนาะเช่นรู้จากสถานการณ์รู้จากรูปแบบของคำพูดรู้จากน้ำเสียงรู้จาก เขาเรียกว่าบริบทนะบริบทของสังคมหรือว่าคำพูดนั้นนะมันมีส่งผลต่อบริบทยังไงอะไรแบบนี้นะคนปกติเนี่ยจะรู้ทุกนี้จะอ่านพวกนี้ได้แต่ว่าออทิสติกเนี่ยจะอ่านพวกนี้ไม่ค่อยได้เพราะว่ามันเป็นเรื่องของทักษะสังคมที่ตกด้วยเนาะเพราะฉะนั้นวิธีในการอยู่กับออทิสติก อย่างหมอโชเนี่ยง่ายมากเลยครับพูดตรงๆไปเลยว่าเรื่องไหนบอกได้บ้างเรื่องไหนบอกไม่ได้จบครับผมว่าแค่นี้เราก็สามารถอยู่กับคนออทิสติกได้ด้วยความเข้าใจแล้วว่าเขาสามารถเก็บความลับได้แล้วก็เขาสามารถรู้ได้ว่าเรื่องนี้ควรบอกใครหรือไม่ควรบอกใครเราก็สบายใจเขาก็สบายใจเพราะฉะนั้นวิธีในการที่จะคุยคนกลุ่มนี้พูดตรงๆไปเลยครับ ก็หวังว่าตัวซีรีส์ Good Doctor นั้นก็จะเป็นส่วนหนึ่งที่ช่วยทำให้ทุกคนเนี่ยเห็นภาพมากยิ่งขึ้นเนาะว่าออทิสติกระดับอาการเล็กน้อยในชีวิตจริงเนี่ยเป็นอย่างไรนะก็ยังไงก็แล้วแต่เนี่ยซีรีส์เนี้ยอย่างที่ผมพูดไปว่าซีรีส์ก็คือซีรีส์ในชีวิตจริงมันไม่เหมือนกับแบบนี้ซะทีเดียวเพราะว่าซีรีส์เนี่ย character มันค่อนข้างจะชัดเจนว่านี่คือกลุ่มอาการออทิสติกระดับอาการเล็กน้อยนี่คืออาการมันชัดเจนอะไรอย่างนี้เนาะแต่ในชีวิตจริงเนี่ย ออทิสติกเป็นสเปกตรัมที่อาจจะแตกต่างกันออกไปในแต่ละบุคคลจึงไม่ชัดเจนขนาดนี้ทุกคนเนาะบางคนก็อาจจะมีสิ่งที่หมอโชนเป็นแต่บางคนก็อาจจะมีสิ่งที่หมอโชนไม่เป็นอะไรแบบนี้ก็ได้เนาะบางคนก็มีแบบที่หมอโชนเป็นแต่ไม่รุนแรงเท่าหมอโชนอาจจะเนียนกว่าหมอโชนว่าง่ายๆอะไรแบบนี้นะครับ ก็ขอบคุณมากๆครับสำหรับผู้ที่ทำซีรีส์เรื่องนี้แล้วก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามคลิปของผมนะครับ นี่คือแนวคิดดีๆจาก P สุรเชษฐ์หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์กับทุกท่านนะครับขอบคุณครับ